ลูกเบาลูกเบา ลูกเบาสี่ทรงเอียวสี่หุ่นครึ่ง ลูกเบานะ ไม่ตายหน้าไหนอะไรนี้ไปทุกหน้าไม่ตายหน้าไหน อยู่จังหวะมือ จังหวะเขย่า ถ้ามือเขย่า ตายหน้า ต่ำมันก็จะตายหน้าต่ำเขย่าตายหน้าสูงก็จะตายหน้าสูงเพราะลูกเบา มันจะไม่ตายหน้าไหนแต่ถ้ามือเรา หนักไปทางด้านไหนมันจะไปอยู่ด้านนั้น เบายกเบาๆอันนี้เบาเบาจัด สี่มันจะยืนคนก็จะแทงสี่เยอะอะไรอย่างนี้ กิ๊บพอประมาณกิ๊บกิ๊บ5 4เอียว เอียวเอียว6ตั้งน้ำหนักมือให้ดี ยก5 6 2ลูกมันเบาอ่ะมันจะไปทุกหน้าเก่งมือหน่อย เพราะลูกมันเบาจะไม่ตายหน้าไหน ยก6 2 6ดูนี่จะซ้ำหน้าไหม เอียว6 6นะพลิกลูกหนึ่ง ไปเล่นได้ครับทุบไม่เจอ ลูกแต่ง แม่ลงแม่เหล็กก็จับไม่ติดตัวตอดก็ตอดไม่ติด เล่นสบายครับแบบนี้ เขาขอลูกก็ให้เขาไปเลยครับลูกหลักร้อย6 4เอียว เล่นไฟเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วครับผม หลักร้อย เล่นแล้วให้ลูกค้าเราซื้อใหม่ยังได้เลย5 3 5จะไปทุกหน้าครับ4หุ่นครึ่งเบาลูกเบาครับผม โซนอีสานโซนอีสานอันนี้5 3 6แล้วแต่คนถนัดนะจะตั้งหน้ายาวแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นไรครับ6 6 3ตั้งเป็นเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับเหลี่ยมลงแบบนี้ก็ได้เหลี่ยมขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับผม ตั้งขึ้นหน้านี้ก็ได้ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนถนัดนะแต่น้ำหนักมือนี่ต้อง กะเกณฑ์ให้ดีจริงๆครับผม ลูกที่เราแต่งไปก็จะได้สิทธิภาพการเขย่า3นะตอง3นะครับผมเนี่ย ซื้อบางคนซื้อไปก็ เขย่าไม่ได้ ไม่เป็นตามอย่างที่เหมือนในคลิปเขย่า มันก็ต้องฝึกฝนหน่อย ควบคุมน้ำหนักมือให้ดีนะ ควบคุมดีแล้วก็ลูกมันจะออกตามทิศทางที่เราเขย่าได้นะ ที่ตอง3นะเขาถ้าพูดถึงก็เล่น หน้า3อีกเขาก็กัก3ต่ำเต็ง3เต็งต่ำตัวกักเจ้าตัวต่ำนี่กับตัว3กิน3จ่ายต่ำก็อาจจะขาดทุนหน่อยหรืออาจจะกินหน่อยนึง เอาหน้าขึ้นแบบนี้ กีมัน5 2เอี่ยวใช่ไหมดูทีนี้จะเป็นไร เอี่ยว5 6นะ บางที่เขาเล่นลูกตายอะขึ้นหน้า เมื่อกี้นี้5 6เอี่ยว เขาอาจจะเล่น5 6เอี่ยวก็ได้ อยู่ที่น้ำหนักมือเรามากน้อยขนาดไหนดูจะเป็นไร2 4 6เขากัก5 6เจ้า เต็ง5มาจ่าย6อาจจะกินหน่อยหรืออาจจะเสียหน่อยก็ได้ครับผม ที่4 6 2ใช่ไหม ดูนี่จะเป็นไร4 5 6สนใจก็สอบถามได้นะครับ แอดดีไลน์ได้ ราคาหลักร้อย เล่นหนเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วครับผม6 2 3ขอบคุณครับผม